สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD จ่าเขาทำคลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับ และวันนี้เป็นคลิปที่ อาจจะผสมผสานกับความรู้สึกของจ่านะครับ ไม่ได้มีเหตุผลที่จะไปเจาะจงถึงใคร หรือว่าใครดีไม่ดีใครเลวใครร้ายไม่มีจุดประสงค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีคนทักหลังไมค์จ่าแล้วก็ทั้งหน้าไมค์ด้วยแหละทั้งหน้าห้องทุกอย่างแบบจ่า พูดคลิปเรื่องทหารเสียชีวิต13 ท่านที่แอฟแกนหน่อยสิครับที่เสียชีวิตใน คาบูอะไรประมาณนี้ครับจ่าก็พยายามจะหลีก พูดก็พูดได้นะแต่ก็ พยายามจะยังไม่ทำคลิปนั้นนะครับเพราะว่ายังไม่พร้อม ที่จะพูดถึงมัน อ่ะ โอเคเข้าประเด็นคลิปเลยแล้วกันเพราะ จะไม่ต้องให้พี่น้องหลายๆท่านต้องเสียเวลานั่งรอจ่านะครับคือแบบนี้ครับได้มีน้องท่านหนึ่งนะครับ เป็นทหารเรือไทย ก่อนอื่นจ่าต้อง สลูททำความเคารพน้องก่อนเพราะว่าน้องได้ส่งคลิปที่น่าสนใจมาให้จ่า แล้ว มันเป็นคลิปแตรนอนนะครับ น้องคนนี้ ถ้าให้จ่าเดาก็คงเป็น หน่วย เขาเรียกว่าอะไรเดียหน่วยนัก ดนตรีแล้วกันเนาะของกองทัพเรือนะครับ น้องถ้าจะได้ดูจากยศน้องนะครับเป็นยศจ่าโทนะครับ จ่าก็ต้องซาบซึ้งในน้ำใจของน้องมากเพราะน้องได้อัดคลิปการเล่นแตรนอนให้จ่าและนี่คือข้อความของน้องที่ส่งมาให้นะครับขออนุญาตครับจ่าผมขออนุญาตมอบแตรนอนในแบบของกองทัพไทย แด่ทหารกล้าชาวอเมริกา ที่สละชีพเพื่อชาติ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ให้พี่ๆน้องๆผู้กล้าได้พักผ่อน แตรนอนนี้ ผมเป่า จากความรู้สึกในใจ ที่มีต่อเพื่อนทหารร่วมโลก ด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ผมอยากขอบคุณจ่าและขออนุญาตชื่นชมจ่านะครับที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความผูกพัน แม้อาจจะไม่ได้เป็นการส่วนตัวก็ตาม ขอบคุณจ่าโท ท่านนี้มากๆเลยนะครับ สุดยอด เดี๋ยวเรามาฟังแตรนอนที่น้องบรรเลง ส่งมาจากใจถึงแก่ ผู้กล้า ที่ได้เสียชีวิต13ท่าน ขอบคุณจริงๆครับ จ่าขอไม่เอ่ยชื่อนะครับว่าน้องชื่ออะไรเนาะก็ ต้องขอบคุณน้ำใจที่น้องมีให้ แด่ทหารผู้กล้านะครับ ของอเมริกา ต้องขอบคุณจริงๆครับ ถึงแม้เราจะอยู่ในคนละเครื่องแบบแต่ด้วยน้ำใจที่เรามีให้กันและกันจะถือว่าประเสริฐยิ่งนักครับผม จ่า ไม่ อย่างที่จ่าได้พูดไปครับไม่ อยาก ไม่เชิงว่าไม่อยากหรอกครับแต่คือแบบมันยังไม่อยากจะคุยเรื่อง ทหารที่ เสียชีวิตไปเนาะแต่จ่าขอทิ้งท้ายไว้ตรงนี้แล้วกันครับ เอาเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะแต่จ่าไม่พูดถึงว่าลำดับเหตุการณ์เกิดอะไรยังไงขึ้นแต่จ่าอยากจะ ดึงพี่น้องหลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่ ลองนึกภาพไปพร้อมๆกับจ่านะครับ อะไร ที่ ทำให้คน เหล่านี้ ตื่นขึ้นมา และบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเอา ระเบิดติดตัวตัวเอง และวิ่ง เข้าไปสู่ ผู้บริสุทธิ์ ทหารประชาชน แล้วระเบิดตัวเอง ตูม อะไร ที่ทำให้คนเหล่านั้น กล้าทำแบบนั้นได้ อะไรดลใจเขา เขาได้อุดมการณ์เหล่านั้นมาจากไหน จ่าทิ้งไว้ แค่นี้แล้วกันครับ ผมเข้าใจแหละว่า หลายท่านอาจจะคิดว่าอเมริกาเป็นคน set up อเมริกาเป็นคนเชื้อเชิญอเมริกาเข้าไปเพื่อเหตุผลหรือประโยชน์ ตรงนั้น มันคงมีแหละมันคงมีส่วนอยู่ด้วยแหละ แต่เพียงแค่เอาเหตุการณ์ที่จ่าเพิ่งถามคำถามเมื่อกี้ คนกลุ่มนั้น ใครสอนเขา เขาทำไปเพื่ออะไร และลองกับ เอาไปเทียบกับความเป็นจริงกับรูปภาพที่เราเห็นกับพี่น้อง แอฟแกนที่ต้องการความช่วยเหลือ บวกกับ สิทธิ ของผู้หญิง ที่อาจจะไม่มีเท่าเทียมกับผู้ชาย ในแอเรียนั้นๆสิ่งที่เขาต้องเผชิญต้องเจอ หรือเหตุที่เราเพิ่งเห็นไปไม่กี่วันมานี้ ว่าคนเหล่านี้ระเบิดตัวเองตาย อะไร ใครสอนเขา กลุ่มนั้นมาจากไหน หรือว่าอเมริกาบังคับเขาให้มาระเบิดตัวเอง ให้ตาย ถ้าพี่น้องทุกท่านได้คำตอบเหล่านี้ จ่าเชื่อว่า เราจะรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้น ในเอเรียนั้น อย่าให้ออกนอกประเด็นเลยครับ ก็ต้องขอบคุณจ่าโทอีกครั้งครับที่ส่งเพลง บรรเลงแตรนอนนะครับ ของอเมริกาก็มีคล้ายๆกันเลยครับผมแต่ของเราก็อาจจะเร็วขึ้นมาหน่อย แต่คล้ายกันครับก็เล่นก่อนที่จะเข้านอนนะครับก็ถือว่าแตรนอนก็เหมือนคล้ายของอเมริกาเลย ต้องขอบคุณจริงๆน้ำใจสุดประเสริฐ ยังไงวันนี้จ่าก็ขอจบคลิปแบบแปลกๆนะครับ ด้วยน้ำใจ ที่น้องเขามีให้จ่า ยังไงวันนี้จ่าขอตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม